สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องหมอกริณ Unlock Story นะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงคนเหลี่ยมจัด สรรพคุณมากมายเลยนะคะ ที่จะบรรยายต่อไปนี้ค่ะ ถ้าไม่อยากใจสลาย อย่าคบคนที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ มาฟังกันเลยค่ะ คนเหลี่ยมจัด เจ้าเล่ห์เพทุบาย ฉลาดแกมโกง เอารัดเอาเปรียบ คิดเอาแต่ได้ จุกจิกจู้จี้ อวดรู้อวดฉลาด อวดเก่งอยู่คนเดียว ไม่ชอบฟังใคร คนอื่นพูดยังไม่จบประโยค รีบเถียงขึ้นมาทันที ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาจะพูดอะไร เถียงแทรกถล่มทลาย ไม่เคยยอมรับความจริง ไม่ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองใดๆ เถียงข้างๆคูๆเพื่อเอาตัวเองรอด โบยใส่คนอื่นเพื่อให้ตัวเองรอดอีกต่างหาก สร้างพระเดชไม่สร้างพระคุณ สุกเอาเผากิน ตีหัวเข้าบ้าน ลุกลี้ลุกลน มีลับลมคมในอยู่ประจำ ปากว่าตาขยิบ ซื่อสัตย์จริงใจไม่เคยมี มีแต่สิ่งเคลือบแฝง คิดเอาแต่ได้ ผลประโยชน์นำหน้า พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย พลิกลิ้นเรื่อยเปื่อย เหนียวนี่ยืดเยื้อ ดินพอกหางหมู ชักหน้าไม่ถึงหลัง วางแผนวกวน เพราะมัวแต่คิดเอาผลประโยชน์ผลกำไร นานๆไป คนที่มีลักษณะนิสัยใจคอแบบเนี้ย จะตกต่ำลงเรื่อยๆ เพราะเป็นคนคิดสั้น คิดแคบ ก็จะได้สั้นๆ ได้แคบๆ ไม่ยาวไกล คบหากับใคร ทำงานร่วมกับใคร ไม่นานเขาก็จะถอยห่างไปหมด สุดท้ายก็จะถึงทางตัน คนไม่ซื่อแถมดื้อดึง ไร้จิตสำนึก ตกผลึกความโง่งมเห็นแก่ได้ จมอยู่ใต้โคลนตม เป็นไงล่ะ เพื่อนๆพ้องฟังคุณสมบัติดังนั้นแล้ว หูสุดไหมคะ <laughs> คนเช่นนั้นช่างน่าเวทนาสงสารจริงไหมคะ ถามว่าคบหาเป็นเพื่อนได้ไหม ก็คงได้แล้วนะ แต่ก็คงได้แค่ผิวเผิน พบกันก็ทักทาย ทักทายกันไป แต่จะให้เดินร่วมทางคงไม่ไหว ไปคนละเวเลยค่ะ ใครๆที่พลาดเข้าไปร่วมทางก็คงได้เพียงครั้งเดียวก็เกินพอ อมิตรพูด สุดคำบรรยายไว้แต่เพียงเท่านั้นแหละ ขอให้เพื่อนๆพบเจอแต่คนที่ดีๆมีน้ำใจมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ต่อกันในทุกๆวันและตลอดไปนะคะ กริณท์อันล็อกบรรยายค่ะโชคดีมีชัยสุขสวัสดีทุกๆท่านขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะจุ๊บจุ๊บ